โหวันนี้เป็นไงบ้างเกมการชก
ก็สนุกดีสนุกดีสนุกดีเรา ยกแรกเราไม่กล้าเดินมากเพราะหมัดเขาหนักเราหนักพอยกสองเราเริ่มจับจังหวะหมัดเขาได้ก็หมัดก็หนักอยู่แหละแต่เราแพ้ไงเราต้องพยายามเดินทำแล้ว
ยกแรกที่คะแนนเราไปรองนี่เรารู้สึกไงบ้างตอนนั้นครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราวันนี้อยากต่อยให้ครบ3ยกมากกว่าไม่อยากบวกมันก็มีจังหวะบวกได้แต่เราก็มีจังหวะหล่นได้เหมือนกันเพราะว่าเขาพี่เขาหนักพี่เขาแรงเหมือนกันใช่ครับเราก็อยากให้ต่อยเคลื่อนไหวให้ครบ3ยกแต่ก็
ไม่อยาก เพราะว่าในสองรอบที่ผ่านมานี่เราไม่เคยชก3
ดี
ยกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ระบบหายใจตอนนี้เป็นไงบ้างร่างกายครับ
ก็ดีก็ดีถือว่าไม่หมดมากครับแต่ก็เราแพ้ชนะก็ได้เพราะว่ายก3แล้ว เราแพ้ก็ได้ชนะก็ได้เพราะว่าคะแนนเรานำก็แต่ก็ถือว่าสนุกดีครับต่อยสนุกดีครับก็ไฟหน้าก็จะขยันออกอาวุธมากกว่านี้เพราะยกนี้ก็เต้นมองกันนิดหนึ่งเพราะว่าผมก็กลัวพลาดเหมือนกันใช่ครับ
ถือว่าเป็นไฟต์แรกที่ได้ชกครบ3 ยกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พูดถึงคู่ชกเราบ้างครับคุณนายครับ
ก็หมัดหนักดีครับหมัดหนักดีหมัดหนักดีใช่ครับแล้วก็เราได้จังหวะเดินตียกสองถ้าเกิดเราไม่เดินก็น่าจะแพ้พี่เขาใช่ครับ
มันหนักดี และจังหวะสุดท้ายก่อนระฆังหมดยกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนันั้นครับ
ม นจังหวะ ขาออกไปแล้วแล้วระฆังมันดังเป้งพอดีแล้วมันก็โดนพี่เขา
พี่เขาแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะลูกมาตามน้ำพอดีนะ
เราขอโทษแล้วใช่ มันจังหวะพอดีครับใช่เราก็จังหวะที่จะเอาคืนพอดีครับก็ขอโทษพี่เขาด้วยครับก็ไม่ได้ตั้งใจครับ
พอดี บนเวทีตอนนี้พอใจเกมมาชกตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถือว่าพอใจเพราะว่าไม่ค่อยหมดมากใครครับแต่ก็ระวังตัวเยอะระวังตัวเยอะเพราะว่าเราก็ไม่อยากบอกเพราะพี่เขาหนักจริงครับใช่ครับ
เข้ารอบไปเป็นแชมป์กลุ่มแล้วตอนนี้
ครับ
ตั้งเป้าไงบ้างครับ
ก็ไฟต่อไฟเราผมพูดไฟต่อไฟตลอดว่าแฟนมวยเหมือนรถวิ่งครับเราก็มั่นใจเต็มร้อยไม่ได้เราก็ต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาก็มีเหมือนเราทุกอย่างครับ
ก็ต้องละเอียดทุกไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สภาพร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณนาย
ก็ประมาณ 70%
70% ยิ่งชกยิ่งดีนะ
ก็เตะบอลด้วยซ้อมมวยเตะบอลด้วย
ทำอะไรเต็มด้วยนะ โอเคสุดท้ายคุณนายพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอเชียร์
ก็ผมเข้ารอบ4คนสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักชกทั้ง4คนนะครับก็จะทำให้เต็มที่ชกให้มันกว่านี้ครับแล้วก็ฝากศึก RWS ด้วยครับโอเคก็ผมจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
RWS ครับผมยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับคุณนาย